คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพพื้นฐานภายใน 5 นาทีเลยนะครับ ซึ่ง เวลาเราซื้อกล้องเนี่ยเราควรที่จะต้องรู้อะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นกล้อง DSLR หรือว่ากล้อง mirrorless หรือว่ากล้อง compact นะครับเราจำเป็นต้องรู้เรื่องเหล่านี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้การถ่ายรูปของเราสนุกขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพสินค้าก็ได้หรือภาพอาหารก็ได้หรือภาพวิวทิวทัศน์หรือภาพ portrait ก็ได้ภาพ portrait ก็คือภาพบุคคลก็ได้นะครับจะทำให้การถ่ายภาพของเราสนุกขึ้นซึ่งเรารู้พวกนี้เราสามารถหยิบกล้องไปถ่ายได้เลยนะครับแล้วก็จะทำให้ภาพของเราสวยมากยิ่งขึ้นด้วยครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์และมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับในการถ่ายรูปให้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากกด subscribe ช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไว้ด้วยนะครับเพื่อผมมีเทคนิคดีๆอะไรเนี้ยผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับในการถ่ายรูปหรือว่าแต่งภาพหรือว่าจะทำภาพอะไรอย่างเงี้ยหรือจะออกแบบโลโก้เนี่ยให้เพื่อนๆคอยติดตามหรือกด subscribe ช่องบุญแต่งสอนแต่งภาพไว้ด้วยนะครับ เรื่องแรกที่เราจะต้องรู้นะครับก็คือเรื่องของรูรับแสงนะฮะภาพมันเกิดจากแสง จำเป็นต้องมีรูรับแสงรูรับแสงผมเปรียบเทียบง่ายๆก็คือหน้าต่างนี่เองนะครับคอยเปิดรับแสงเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นแสงน้อยแสงเยอะถ้าเราเปิด หน้าต่างเยอะๆเนี่ยแสงก็เข้ามาเป็นไงครับเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเราเปิดหน้าต่างน้อยๆแสงก็เข้ามาน้อยนะครับก็คือเนี่ยก็คือรูรับแสงที่เขาเรียกกันว่าค่า f นะครับก็คือตัว f เนี่ยแหละ f stop นะฮะไม่ว่าจะเป็น f8 f9 f10 อะไรเงี้ย f 1.8 อะไรเงี้ยก็คือค่า f ทำไมจำเป็นต้องรู้นะครับเพราะว่าการใช้ค่า f เนี่ยมันสามารถเอามาทำให้ภาพเนี่ยมันมีมิติได้นะครับหรือจะเป็นภาพที่เป็นแบบชัดทั้งภาพก็ได้นะครับแล้วก็ทำภาพที่เป็นเรื่องของ depth of field ก็คือภาพหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับมันก็จะทำให้การถ่ายภาพของเราสนุกขึ้นนะฮะพอเรารู้เรื่องค่า f เนี่ยยกตัวอย่างเช่นเวลาผมถ่ายภาพเนี่ย f8 เนี่ยแสงมันก็เข้ามาน้อยถูกไหมอันนี้แสงเข้ามาน้อยนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับในการถ่ายภาพนะฮะ ผมเปิดภาพ f8 เนี่ยแสงก็เข้ามาน้อยเวลาผมเปิดภาพ f9 เนี่ยก็น้อยเข้าไปอีก f10 ก็น้อยเข้าไปอีกใช่ไหม แต่เวลาผมเปิด f 1.8 เนี่ยแสงมันก็เข้ามาเยอะเกินถูกไหมฮะเวลาเราเปิด f มากๆเนี่ยแสงก็เข้า ตัว f น้อยๆเนี่ยแสงก็เข้ามาเยอะเกิน เราสามารถเอาค่า f เนี่ยมาทำภาพได้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพชัดทั้งภาพหรือหน้าชัดหลังเบลอได้นะครับชัดทั้งภาพเนี่ยเราอาจจะใช้ f8 ก็ได้เห็นไหมภาพมันก็จะชัดทั้งภาพหรือเราจะใช้ 1.8 เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าการใช้ f ต่างกันเนี่ย ภาพที่ได้มันจะต่างกันด้วยนะฮะเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าภาพแต่ละภาพที่ผมถ่ายมาให้ดูเนี่ยมันจะมีลักษณะยังไงนะฮะ เรื่องต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของ shutter speed นะครับ shutter speed เนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ยินในเสียงที่ได้ยินอย่างแชะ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 เวลาเรากดชัตเตอร์เนี่ยเวลาเราลั่นชัตเตอร์เนี่ย เวลาลั่นชัตเตอร์เนี่ยมันจะได้ยินแชะ นี่นะครับเวลาได้ยินชัตนี่นะครับอันนี้ก็คือเสียงชัตเตอร์นะครับเสียงชัตเตอร์เนี่ยมันก็เหมือนประตูปิดเปิดนะครับถ้าเราปิดประตูเร็ว แสงก็เข้ามาน้อยถูกไหมแต่ถ้าเราค่อยๆปิดประตูแสงมันก็เข้ามาช้านะครับการทำงานระหว่าง รูรับแสงกับ shutter speed เนี่ย มันจะต้องสัมพันธ์กันนะครับมันจะต้องสัมพันธ์กันหมายความว่าเขาจะมีสเกลหนึ่งให้เราเลือกให้เราดูนะครับเขาจะมีสเกลหนึ่งอยู่ในกล้องดิจิตอลนะครับ จะมีสเกลดูนะครับถ้าเรา ดูสเกลเนี่ยมันลบไป1นะครับแสดงว่าภาพมัน under แต่ถ้าสเกลเราตั้งขึ้นมาบวกก็คือภาพมัน over ภาพมันก็จะขาวขึ้นนะครับเราก็ดูสเกลเนี่ยแล้วเราตั้ง shutter speed กับค่า f เนี่ยให้มันดูสัมพันธ์กันได้นะครับซึ่งการใช้ shutter speed เนี่ยมันจะทำให้ในเรื่องของการจับวัตถุที่เคลื่อนไหวให้มันหยุดนิ่งได้นะฮะการใช้ shutter speed เร็วๆเนี่ยมันสามารถจับภาพเคลื่อนไหวนะครับที่เคลื่อนไหวเร็วๆแต่ภาพมันดูหยุดนิ่ง การใช้ shutter speed ช้าๆเนี่ย เป็นการจับภาพ ที่เขาเรียกอะไร motion นะครับมันจะมีการเคลื่อนไหว ยกตัวอย่างเช่นน้ำตกใช่ไหมเวลาจับมันจะเป็นฟุ้งๆหรือ shutter speed ช้าๆถ่ายรูปรถวิ่งตอนกลางคืนมันก็จะเห็นเป็นแสงไฟแทน อันนี้คือการใช้ shutter speed ที่ช้าๆนะครับซึ่งเราสามารถนำมาใช้ได้อยู่ที่ว่าเราจะถ่ายภาพอะไรนะฮะยิ่งแสงน้อยๆเนี่ย shutter speed มันจะปิดช้าลงเพราะว่ามันต้องการแสงเข้ามาเยอะๆนะครับมือเราจำเป็นต้องนิ่งหรือเราจำเป็นต้องมีขาตั้งกล้องแต่ถ้า shutter speed เนี่ยมันมาเร็วๆเนี่ยเราสามารถใช้มือจับได้เลยนะครับในการถ่ายรูปอันนี้มันก็จะเป็นในเรื่องของการ ใช้ shutter speed นะครับ อันดับสุดท้ายนะครับที่ผมจะต้องให้มองบ่อยๆก็คือค่า ISO นะครับค่า ISO เนี่ยก็คือค่าความไวแสงนะครับ ISO เนี่ยมันมีความจำเป็นมากเลยนะครับในเรื่องของการความไวแสงนะฮะมันจะมีให้อยู่ในกล้องทุกรุ่นเลย ISO เนี่ยยิ่งค่า ISO เยอะๆเนี่ยมันจะต้องการแสงเข้ามามากๆยกตัวอย่างเช่นเราถ่ายรูปอะไรในตอนกลางคืนเนี่ยมันจะต้องตั้งค่า ISO เยอะๆเพื่อว่าเราต้องการแสงเยอะๆถูกไหมฮะส่วนเวลาเราถ่ายรูปในกลางวันเนี่ยเราก็ดูค่า ISO ให้มันน้อยๆไม่ว่าจะเป็น ISO 100 ISO 200เนี่ยมันก็ต้องดูแบบ ISO น้อยๆนะครับเพราะว่าแสงมันเยอะอยู่แล้วนะครับตอนกลางวันแต่ว่า ISO เยอะมันก็ไม่ใช่ว่ามีข้อดีเสมอไปนะครับมันก็มีข้อเสียด้วยนะครับยิ่งกล้องบางตัวเนี่ยมันก็ ไม่สามารถจัดการเขาเรียกว่า noise ได้นะครับ noise ก็คือ grain ของภาพนะเดี๋ยวผมจะเอาเปรียบเทียบให้ดูนะครับการใช้ ISO สูงๆแล้วก็ ISO ต่ำๆให้ดูนะครับว่า น้อยแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้เองเลยนะครับ ให้มันสัมพันธ์ระหว่าง ISO รูรับแสงแล้วก็ shutter speed 3 ตัวเนี่ยเราใช้สัมพันธ์กันเมื่อไหร่การถ่ายรูปของเราก็จะสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ และแถมข้อสุดท้ายให้นะครับก็คือ white balance นะครับ เราก็ต้องปรับสีภาพให้มันตรงด้วยนะครับ เวลาเราถ่ายรูปนะฮะซึ่งเราใช้ white balance เนี่ยก็คือการทำสีให้มันตรงนะครับ ว่าเราสีภาพมันเป็นยังไงเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องไปศึกษาเรื่อง white balance ด้วยอันเนี้ยไม่ได้ยากอะไรนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ หากมีข้อสงสัยยังไงนะครับ สามารถส่งข้อความมาหาได้เลย หรือเข้ามาคุยกันที่ใน LINE แอดบุญแต่งก็ได้นะครับ หรือเข้ามาในเว็บไซต์ก็ได้ หรือเข้ามาแฟนเพจบุญแต่งสอนแต่งภาพได้นะครับ ส่งข้อความเข้ามาคุยได้นะครับ ผมก็พร้อมที่จะเข้ามาตอบเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ